สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกท่านที่ ทำเกษตร พืชสวน ไรนาสวนผสมต่างๆนะครับ ท่านที่ยังบ่รู้นะครับ คลิปนี้ดอกดิน นะครับมาเฮ็ดหัวเชื้อนะครับ เป็นหัวเชื้อที่จะ ใส่ในการหมัก ทุกชนิดนะครับ เป็นสูตรของท่านอาจารย์ สมมาตรนาคสูงเนินท่านเผยแผ่ ไว้ให้พี่น้องเกษตรกร ได้ นำมาทำและก็นำไปใช้ในรั้วในสวนนะครับ เป็นหัวเชื้อตั้งต้น น้ำหมักต่างๆนะครับ หรือว่าสูตรของท่านอาจารย์สมมาตรนั่นเองนะครับ มีแนวใดแน่หนึ่งนะครับน้ำมะพร้าวนะครับ นี่นะครับน้ำมะพร้าวมะพร้าวอ่อน นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร นมเปรี้ยวสองขวดนะครับยี่ห้อใดก็ได้ว่าแต่เป็นนมเปรี้ยว ข้าวหมากนะครับข้าวหมากนี่เอาแต่น้ำนะครับ เอาแต่น้ำ ส่วนเนื้อกินแล้วครับ ซีซีอิ๊วนะครับ สี่อย่าง เอามาผสมนะครับซีอิ๊วนี่เอามาเป็น ใส่แทนกากน้ำตาลนะครับซีอิ๊วเนี่ย จะพรางแสงให้จุลินทรีย์นะครับได้ทำงานเต็มที่จุลินทรีย์ในน้ำมะพร้าวนี่แหละครับ ส่วนข้าวหมากข้าวหมากนี่จะมียีสต์นะครับ นมเปรี้ยว นะครับยี่ห้อใดก็ได้ก็จะมีจุลินทรีย์นะครับ อยู่นี่หลายล้านโตนะครับใส่สองขวดก็หลายสิบล้านโต <laughs> นะครับท่านอาจารย์สมมาตรท่านเผยแผ่ไว้เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนะครับลดต้นทุนในการทำเกษตรเพื่อสวนไรนา มาเริ่มนะครับผสมไปก่อนเลยนะครับซีอิ๊วนี่ก็ใส่ไปช้อนหนึ่ง ครับตวงช้อนก็ได้นะครับเพื่อนๆครับนี่เรามีช้อนอยู่แล้วตวงไปเลยครับ หนึ่งช้อน ใส่เข้าไปนะครับ ตามด้วยนมเปรี้ยวนะครับนมเปรี้ยวยี่ห้อใดก็ได้นะครับเพื่อนๆบ่ต้องจำกัดว่าแต่เป็นนมเปรี้ยว เพราะจะมีจุลินทรีย์นะครับ เทลงไปเลยครับ นี่นะครับ สองขวด นมเปรี้ยวสองขวด ส่วนผมใส่ขวดน้อยก็ขวดใหญ่นะครับ สองขวดเรียบร้อยนะครับ ขวดที่สองหมดยินซินนะครับ เฮ็ดเป็นหัวเชื้อตั้งต้นนะครับ แล้วก็น้ำข้าวหมากอีกนะครับสองช้อน มีแต่แนวดีๆได้พี่น้องนะครับ กินก็ได้ นี่นะครับ เอาแต่น้ำกดจักหน่อยนะครับ เอาแต่น้ำสองช้อนนะครับ ดอกดินมี หนึ่งจุดห้า ลิตรกับสิใส่สามนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร ใส่เข้าไปเลยครับ สามช้อน เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้แหละครับ นี่นะครับ เป็นหัวเชื้อตั้งต้นในการที่จะหมักสูตรแปดเซียนของท่านอาจารย์สมมาตรนาถสูงเนิน ท่านต้องการรายละเอียดนะครับ พิมพ์เข้าไปหาได้นะครับ ในแพลตฟอร์ม YouTube นะครับ ร้อยตำรวจเอกสมมาตรนาถสูงเนินนะครับ สูตรแปดเซียนนี่เป็นหัวเชื้อตั้งต้นที่ท่านอาจารย์เอาเผยแพร่ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ได้นำไปใช้ปิดไว้หมักไว้เจ็ดมื้อนะครับ อ่า นี่แหละครับ เขย่าเขย่าให้เข้ากันนะครับ เพื่อนๆ อย่าไปเปิดนะครับ อ่า เขย่าเขย่าให้เข้ากันนะครับ ก่อนนำไปใช้ก็ เขาก็เขย่าของสิละครับ เอาก้นขวดขึ้นนะครับ ให้จุลินทรีย์นะครับ ที่อยู่นอนอยู่ข้างล่างนะครับ นะครับ เขย่าเข้ากันดีแล้วนะครับ เปิดเอาอากาศออกนะครับ ขวดนี่จะบวมเป่งนะครับ อย่าให้ลูกหลานไปเขย่าเล่นนะครับ มันจะระเบิดปุ๊ <laughs> เปิดค่อยๆนะครับ เพื่อให้อากาศออกนะครับ แข้งจักหน่อยนะครับ อ่า เสียงขวดดังบกเลยครับ ปิดแล้วครับ ปิดให้แน่นนะครับ เขียนวันที่ให้ชัดเจนนะครับ ในการ อ่า ผสมแต่ละครั้งนะครับ เห็ดหัวเชื้อนี่เป็นหัวเชื้อตั้งต้นนะครับ ในการหมักว่าถ้าท่านจะหมัก อ่า ดินหมัก หมักใบก้ามปู หมักปุ๋ยทุกชนิดนะครับ มูลสัตว์ต่างๆ พี่น้องเกษตรกรนะครับ สิ่งนี้เนี่ยเป็นนะครับ หัวเชื้อนะครับ พี่น้องอยากให้ผักพริกงามนะครับ ก็เอาหัวเชื้อตั้งต้นนะครับ ไปหมักอีกหลายๆชนิดนะครับ ไปเรียนรู้ในคลิปของท่านอาจารย์สมมาตรก็นำมาใช้นะครับ ในหัวในสวนหลายปีแล้วครับ บ่แม่นว่าเพิ่งเฮ็ดได้ครับ ดอกดินเฮ็ดมาก่อนหน้านั้นอีกนะครับ หลายๆคลิปดอกดินจะว่าหัวเชื้อหัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อเป็นจังใดเนาะ หลายคนก็อาจจะสงสัย หัวเชื้อจุลินทรีย์หมักนะครับ อันนี้เป็นน้ำมะพร้าวหมักนะครับ ก็มีอยู่สี่อย่างดังที่ดอกดินนะครับ ได้แจ้งไปนะครับ หนึ่ง น้ำมะพร้าว สอง นะครับ เปรี้ยว สาม น้ำข้าวหมาก สี่ ซีอิ๊ว ซีอิ๊วจะพรางแสงนะครับ จากใสๆให้เป็นสีน้ำตาลลักษณะนี้นะครับ หมักไว้เจ็ดมื้อ ขวดนี้จะแน่นเปี้ยนะครับ อย่าไปเขย่า อย่าไปเปิดไปเด็ดขาดนะครับ เขียนวันที่ไว้ มื้อนี้วันที่เท่าใด พี่น้องก็ลงไว้นะครับ ครบเจ็ดวันนำไปหมักนำไปใช้ได้ ถามว่าเก็บได้โดนปานใดนะครับ สามเดือน ครบสามเดือนนะครับ พี่น้องก็นำไปเทนะครับ ใส่กล่องปุ๋ยหมักหรือราดรดลงนะครับ เหง้าต้นไม้ต่างๆได้นะครับ วันนี้วันที่หนึ่ง หนึ่งกันยานะครับ เพื่อนๆก็เขียนไว้ข้างขวดนะครับ เขียนไว้ข้างขวดเลยนะครับ วันที่หนึ่งนะครับ เดือนสิบนะครับ หนึ่งเดือนสิบ เป็นเดือนสิบเนาะพี่น้อง หกเจ็ดนะครับ อ่า ถูกหรือผิด <laughs> เมื่อครบสามเดือนแล้ว จุลินทรีย์เฮานะครับก็บ่แม่นว่าสิหมดคุณภาพเด้ครับ ก็ยังมีคุณภาพแต่ว่าใช้ประโยชน์ในด้านอื่นอีกได้นะครับ เฮาเอาไปหมักปุ๋ยหมักหยังเป็นหัวเชื้อตั้งต้นเป็นสารตั้งต้นนะครับ ที่ดีเยี่ยม เพื่อนๆก็ลองไปเฮ็ดมั่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบคลิป พ้อกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย